ขอให้สมหวังทุกๆจังหวัดนะ อยู่กรุงเทพไม่เจ็บไม่จนอยู่อุบลมงคลมั่งมี ราชบุรีไม่มีเพื่อนงกนครนายกปีชงแคล้วคลาด อยู่เมืองตราดญาติมิตรเกื้อกูลอยู่สตูลใจบุญสุนทาน อยู่เมืองกาญการงานสำเร็จอยู่ภูเก็ตเพศภัยพ่ายแพ้ อยู่เมืองแพร่บุญแต่ปางก่อนสมุทรสาครเงินทองไหลมา อยู่ยะราหน้าตาหล่อเหลา อยู่พะเยาพระเจ้าอวยพรแม่ฮ่องสอนขอให้คลาดแคล้ว อยู่สระแก้วเพลิดเพลวแพรวพรันนครสวรรค์ปัญญาเลิศล้ำบุรีรัมย์สมดั่งใจจิน อยู่สุรินทร์ทรัพย์สินเพิ่มพูนอยู่เพชรบูรณ์อย่าทุกอย่างเคยอยู่เมืองเลยเดินทางปลอดภัย อยู่สุโขทัยอย่าได้ตรอมตรมอยู่นครปฐมผู้คนรักใคร่อยู่เชียงใหม่โรคภัยตีจาก อยู่เมืองตากอย่ามีอาวรณ์อยู่ชุมพรลูกน้องเกรงขามสมุทรสงครามสูงยาวเข่าดี อยู่สระบุรีคนดีผีคุ้มอยู่ชัยภูมิสูงศักดิ์ยศถาอยู่อยุธยาเมตตาปราณี อยู่นนทบุรีไม่มีที่สองอยู่ระนองครอบครัวเปรมปรีอยู่อุดรธานีไม่มีกิเลส อยู่ศรีสะเกษเกษมสุขศรีอยู่กระบี่พอมีพอกิน อยู่กาฬสินธุ์หมดสิ้นภัยพานอยู่สมุทรปราการไร้ความราคีอยู่ลพบุรีมีแต่อำนาจ อยู่โคราชงามดั่งเทพีอยู่สุพรรณบุรีชีวิตเพลิดเพลิน อยู่อำนาจเจริญการเรียนสำเร็จอยู่กำแพงเพชรหมดเคราะห์ทุกเศร้า อยู่ฉะเชิงเทราความเหงาเบาบางอยู่ลำปางห่างไกลระทม อยู่นครพนมอุดมสมบูรณ์ อยู่ลำพูนคู่แข่งถอยหนีเพชรบุรีดีทั้งชีวิตอยู่พิจิตรสุขนิรันดร อยู่สกลนครผู้คนค้ำชูอยู่หนองบัวลำพูพ่อแม่สุขสาร อยู่บึงกาฬเจริญก้าวหน้าอยู่สงขลาอายุยืนนาน อยู่เมืองน่านสนุกสุขแสนอยู่ขอนแก่นมีแต่เงินทอง อยู่ระยองหล่อรวยเลิศฤทธิ์อยู่อุตรดิตถ์อยู่ถึงร้อยปี อยู่จันทบุรีไม่อ้วนไม่อวบอยู่ประจวบร่ำรวยพลอยเพชร อยู่ร้อยเอ็ดไม่ถูกย่ำยีอยู่สุราษฎร์ธานีช่วยสดงดงาม อยู่สารคามเจ้านายเมตตาอยู่พังงาคนรักข้างกายอยู่หนองคายมีแต่ราศี อยู่ปัตตานีประสบสมหวังอยู่เมืองตรังมั่งคงความดี อยู่อุทัยธานีถูกหวยรวยโชคอยู่พิษณุโลกโศกดับลับหาย อยู่เชียงรายได้เป็นเศรษฐีอยู่ชลบุรีสุขประภัสสรอยู่นครสุขภาพดี อยู่ปราจีนบุรีศัตรูพินาศอยู่นราธิวาสความรักเบ่งบานอยู่มุกดาหารผู้ใหญ่อารี อยู่ปทุมธานีไร้ผู้รานรอนอยู่ยโสธรสุขทุกราตรี อยู่สิงห์บุรี ขอให้สมหวังทุกๆจังหวัดนะ อยู่กรุงเทพไม่เจ็บไม่จนอยู่อุบลมงคลมั่งมี ราชบุรีไม่มีเพื่อนงกนครนายกปีชงแคล้วคลาด อยู่เมืองตราดญาติมิตรเกื้อกูลอยู่สตูลใจบุญสุนทาน อยู่เมืองกาญการงานสำเร็จอยู่ภูเก็ตเพศภัยพ่ายแพ้ อยู่เมืองแพร่บุญแต่ปางก่อนสมุทรสาครเงินทองไหลมา อยู่ยะราหน้าตาหล่อเหลา อยู่พะเยาพระเจ้าอวยพรแม่ฮ่องสอนขอให้คลาดแคล้ว อยู่สระแก้วเพลิดเพลวแพรวพลันนครสวรรค์ปัญญาเลิศล้ำบุรีรัมย์สมดั่งใจจิน อยู่สุรินทร์ทรัพย์สินเพิ่มพูนอยู่เพชรบูรณ์อย่าทุกข์อย่างเคยอยู่เมืองเลยเดินทางปลอดภัย อยู่สุโขทัยอย่าได้ตรอมตรมอยู่นครปฐมผู้คนรักใคร่อยู่เชียงใหม่โรคภัยตีจาก อยู่เมืองตากอย่ามีอาวรณ์อยู่ชุมพรลูกน้องเกรงขามสมุทรสงครามสูงยาวเข่าดี อยู่สระบุรีคนดีผีคุ้มอยู่ชัยภูมิสูงศักดิ์ยศถาอยู่อยุธยาเมตตาปราณี อยู่นนทบุรีไม่มีที่สองอยู่ระนองครอบครัวเปรมปรีอยู่อุดรธานีไม่มีกิเลส อยู่ศรีสะเกษเกษมสุขศรีอยู่กระบี่พอมีพอกิน อยู่กาฬสินธุ์หมดสิ้นภัยพานอยู่สมุทรปราการไร้ความราคีอยู่ลพบุรีมีแต่อำนาจ อยู่โคราชงามดั่งเทพีอยู่สุพรรณบุรีชีวิตเพลิดเพลิน อยู่อำนาจเจริญการเรียนสำเร็จอยู่กำแพงเพชรหมดเคราะห์ทุกเศร้า อยู่ฉะเชิงเทราความเหงาเบาบางอยู่ลำปางห่างไกลระทม อยู่นครพนมอุดมสมบูรณ์ อยู่ลำพูนคู่แข่งถอยหนีเพชรบุรีดีทั้งชีวิตอยู่พิจิตรสุขนิรันดร อยู่สกลนครผู้คนค้ำชูอยู่หนองบัวลำพูพ่อแม่สุขสาร อยู่บึงกาฬเจริญก้าวหน้าอยู่สงขลาอายุยืนนาน อยู่เมืองน่านสนุกสุขแสนอยู่ขอนแก่นมีแต่เงินทอง อยู่ระยองหล่อรวยเลิศฤทธิ์อยู่อุตรดิตถ์อยู่ถึงร้อยปี อยู่จันทบุรีไม่อ้วนไม่อวบอยู่ประจวบร่ำรวยพลอยเพชร อยู่ร้อยเอ็ดไม่ถูกย่ำยีอยู่สุราษฎร์ธานีช่วยสดงดงาม อยู่สารคามเจ้านายเมตตาอยู่พังงาคนรักข้างกายอยู่หนองคายมีแต่ราศี อยู่ปัตตานีประสบสมหวังอยู่เมืองตรังมั่งคงความดี อยู่อุทัยธานีถูกหวยรวยโชคอยู่พิษณุโลกโศกดับลับหาย อยู่เชียงรายได้เป็นเศรษฐี อยู่ชลบุรีสุขประภัสสร อยู่นครสุขภาพดี อยู่ปราจีนบุรีศัตรูพินาศ อยู่นราธิวาสความรักเบ่งบาน อยู่มุกดาหารผู้ใหญ่อารี อยู่ปทุมธานีไร้ผู้รานรอน อยู่ยโสธรสุขทุกราตรี อยู่สิงห์บุรีครบเครื่องเปรื่องปราด อยู่ชัยนาทดั่งใจหมายปอง อยู่อ่างทองสวยใสไร้พุง อยู่พัทลุงดีดี